บอสเข้ามาห้องน้ำผู้หญิงได้ไงอะคะ หรือว่าบอสเป็นไอ้พวก โรคจิตถ้ำมองเหรอฮะ ฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิบอสบอสเดี๋ยวก่อนเอาเฮ้ย เดี๋ยวนี้บอส เฮ้ย ทำผิดแล้วจะหนีไปอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ ช่วยดูดีๆนี่มันห้องน้ำชาย
ถ้างั้นคราวนี้ถือว่าแล้วกันไปแล้วกันนะคะ คราวหน้าบอสก็ระวังดีๆหน่อยแล้วกันค่ะ ขอตัว
เดี๋ยว ครั้งหน้ามาทำงานเนี่ย ช่วยเอาสติมาด้วยนะ
ค่ะ เอาบอสนั่นห้องน้ำหญิงนะคะ
นี่ใครกล้าดียังไงมาปริ้นหนังสือการ์ตูนที่เครื่องปริ้นออฟฟิศ มันเปลืองหมึกแค่ไหนรู้ไหมฮะ
เงียบไว้ถ้าเธอไม่บอกเขาอะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าฉันทำ
บอสคะ ฉันเห็นว่าแอร์เขาเป็นคนปริ้นนะคะ เนี่ยค่ะแอร์เขามาหลบอยู่เนี่ย <laughs> นี่แอร์บอส
นี่ เป็นเธออีกแล้วเหรอ เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ
แต่ฉันอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น เย็นนี้ไปพบลูกค้ากับฉัน แล้วถ้าเธอทำพังแล้วก็ เตรียมเก็บของออกไปได้เลย
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะไปค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอ say goodbye ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะแอร์ เบ๊ะ
ยายปากโป้งเอ้ย
นี่ ยังมีเวลามานั่งเล่นมือถืออีกนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะไปเลยค่ะ
รีบตามมา
ค่ะ
คุณตู้ครับอันนี้เป็นรายละเอียดสัญญานะครับที่จะให้คุณตู้เซ็น
ผมพอใจสัญญานี้มากเลยนะครับ แต่ว่า ผมขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ
ได้ครับ
เอ้าจีน มาได้ไงอะ
ฉันเห็นแฟนฉันมากินข้าวกับผู้หญิงที่เนี่ยแล้วเขาก็จูบกันด้วยอ่ะตอนนี้เขาพาไปโรงแรมกันแล้วอะ
เฮ้ยยา เฮ้ย แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะเว้ย ไป แกไปกับฉัน
เฮ้ยนี่เดี๋ยวสิ
คะ
เรายังคุยธุรกิจกับคุณตู้ไม่เสร็จเลยนะ
ใช่ คนยิ่งเยอะยิ่งดี บอสคะ งั้นไปกับฉันนะคะ คุณตู้คะ ไปค่ะ ไปจับชู้กัน ไปเร็ว ไปค่ะ คุณตู้วิ่งมาเลยค่ะ วิ่งตามมาเลยค่ะอุ๊ยไปเร็ว
ห้องนี้แหละ
นี่ แล้วเธอเคยจับชู้เหรอ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนการจับชู้เนี่ยมีอยู่3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ย บุกเข้าไปในห้องเลย
เฮ้ย ห้องล็อกอยู่แบบนั้นจะบุกไปไง
ฉันมีคีย์การ์ดสำรองค่ะ ฉันขอมาแล้ว ขั้นตอนที่2ยืนยันว่าจับผิดตัวไหม
คบชู้จริงๆด้วยอ่ะ
ส่วนขั้นตอนที่3เนี่ย
เฮ้ย จะทำอะไรวะ
ก็ลงทันแกไงไอ้
โอ๊ย นี่มึงกล้าต่อยกูนะมึงเจอกูแน่
เฮ้ยนี่ กล้าดียังไงจะมารังแกคนของฉันฮะ
รีบไปจับตัวมาเลยถ่ายรูปประจานเลยเร็ว
เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่า
ถ่ายเลยค่ะคุณตู้ ถ่ายหน้าเหมือนฉันเลยค่ะ เฮ้ย อ้าว ทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
เต้ ฉันได้ข่าวว่ายังคุยเรื่องสัญญายังไม่เสร็จเนี่ยแต่ว่าพาลูกค้ารายใหญ่ไปจับชู้ซะแล้ว ฉันว่างานเนี้ยแกแย่แน่แย่แอ รีบเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของแล้วใส่หัวไปเลย อุ๊ย บอสคะเรื่องเนี้ยแอลเป็นคนทำพลาดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันขออาสาทำเองค่ะ
นี่เธอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ที่ฉันมาในวันนี้เพื่อที่จะมาเซ็นสัญญาบริษัทพวกเธออย่างเป็นทางการสัญญามูลค่า500 ล้านโบนัสทั้งหมดอ่ะฉันขอยกให้ แอร์
ฮะ เป็นไปได้ไงอะ
ก็แอร์เขาเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากแถมยังวางแผนล่วงหน้าอีกด้วยถ้าบริษัทฉันนะได้แอร์มาทำงานด้วยอ่ะฉันคงวางใจน่าดูฝากด้วยนะแอร์
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะทำงานนี้ให้มันออกมาดีที่สุดเลยค่ะ
แอร์ผมว่าเคมีเราเข้ากันมากเลยนะ เธอสนใจมาเป็นน้องสะใภ้ผมไหม
น้องสะใภ้ <laughs> แล้ว น้องชายของคุณตู้หล่อไหมคะ เขาเป็นใครอะคะ ฉันรู้จักไหม
เรื่องมาก
ก็ผมไงล่ะ
บอส บอสเองเหรอ เอ้ยอดอีกแล้วอะ